สวัสดีครับ ในช่วงนี้ก็ตามป้ายนี้นะครับที่เขียนป้ายบอกไว้ว่าใช้ดิน ปรับสมดุล ให้ร่างกาย เอออาจารย์แดงอยากพูดตรงนี้สั้นๆไม่น่าจะเกินสามนาทีให้ท่านผู้เจริญรับทราบว่าก็มีอะไรแนะนำกันคนเราเกิดมาก็ต้องมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาผมเองก็พยายามนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยท่านดูเท้าผมตอนนี้นะครับผมถอดรองเท้ามาเพื่ออะไร เพื่อเอาเท้าเนี่ย ใส่ไปในหลุมดินวิธีการก็คือว่าใช้ดินเนี่ย ขุดหลุมแบบที่เห็นในภาพนะครับประมาณนี้ลึกก็ประมาณแค่ตะตุ่มนะครับ ขนาดนี้เห็นในภาพนะครับประมาณฟุตคูณฟุตลึกประมาณแค่ตะตุ่ม แล้วเอาเท้าสองข้างเนี่ยแล้วเอาขี้เลนเนี่ยหลุมมันขี้เลนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับขี้เลนแล้วก็ เอาเท้าเนี่ยนะฮะดูเท้าผมเห็นไหมครับค่อยๆวางลงบนขี้เลนอย่างนี้ แล้วจากนั้นก็คือว่าโกยขี้เลนเนี่ยนะครับเอามาเอากันจริงๆเลยเนี่ยน่าดูละคราวนี้ นะ นี่ทำอย่างนี้นะครับเวลาอยู่บ้านอันนี้เป็นการใช้ดินธรรมชาติปรับสมดุลให้ร่างกายนะครับเพื่ออะไร เวลาท่านทำแบบนี้นะครับเออกบดินเนี่ยนะ ก็เอาดินเนี่ยกลบเนี่ยนะครับให้มันเอ่อประมาณตาตุ่ม นะครับอันนี้ก็เป็นแสดงภาพให้ดูอย่างนี้ ขี้เลนนะเวลาทำแล้วเนี่ยอาจารย์จะบอกท่านว่ามันจะกระจักจี้ขยุกขยิกนิดหน่อย เอ่อทำนะฮะเดือนละหนึ่งครั้งจะดีมากเพราะว่าคืนสู่ธรรมชาติครับดินคืนสู่ดินครับ อ่านี่คือเป็นธาตุดินนะครับ เอ่อก็ลองทำดูไม่ขี้เหร่แต่ประการใดเพราะว่า แนะนำก็ด้วยความเมตตามีอะไรดีก็บอกกันก่อนตายจากโลกนี้ไป คิดดีพูดดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นมงคลที่สุดที่สุดแล้วก็ ยิ้มจี๊ดจี๊ดซีดซีดนะครับทำเถอะ ประโยชน์ของการทำงี้มันดีอย่างไรนี่ ผมจะบอกท่านว่า ใช้เวลานั่งทำอย่างนี้ประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง ทำที่ดินเนี่ยดินขี้เลนเละๆอย่างนี้นะขุดหลุมเสร็จเอาน้ำเทลงไปหลุมสักนิดหน่อยเป็นขี้เลนแล้วเอาดินกบเท้าแช่ไว้มันจะคันที่ฝ่าเท้าเขายุกยุกยิกนี่มันเหมือนกับว่า ปรับสมดุลให้ร่างกายมันจะดูดซึมเหมือนว่ามันจะดูดซึมเอาสิ่งที่เป็นมลพิษในร่างกายสารพิษเนี่ยลงสู่ดินครับ เออผมไม่ได้พูดให้เชื่อถ้าไม่เชื่ออย่าไปทำนะ คือคนเรารักกันชอบกันมีอะไรก็แนะนำกันสิ่งเหล่านี้มันไม่ต้องลงทุนอะไรไม่เสียหายอะไรหรอกไม่ชอบก็อย่าไปทำอย่าปรามาสผมนะขาดทุนนะ คนเราเนี่ยแปลกนะ ส่วนที่ดีๆมีให้คิดเยอะๆไม่เอามักไปมองอะไรกันที่ไม่เข้าท่าอยากบอกว่าเรื่องหนึ่งก็บางทีเนี่ยเหมือนฝรั่งลูกนึงเนี่ย ถ้ารู้ว่ามันเน่าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็เอาเน่าๆทิ้งคุณก็มองส่วนดีบ้างสินะ ผมเนี่ยโดนคนปรามาสเยอะนะ ถ้าคุณดูในคลิปผมจะเห็นเยอะนะอันตรายนะครับ อันตรายมากๆเลยผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมบอกท่านผมจบกิจในการปฏิบัติธรรมมานานแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีพอยู่แบบสุขภาพร่างกายแข็งแข็งแรงดีเอ้าคนนี้เข้ามาด้วยโอ้ขอโทษทีนี่จะมาปรับสมดุลด้วยเลยเนี่ยเนี่ยไม่ได้เชิญแล้วเอากลับบ้านไปก่อนไม่เป็นไร เออก็คือทำอย่างนี้เดือนละหนึ่งครั้งเอามาอีกแล้วทำอย่างนี้เดือนละหนึ่งครั้งครั้งประมาณอย่างเนี้ยไม่เกินยี่สิบนาที ปล่อยไปเฉยไม่ต้องกำหนดตามดูตามรู้อะไรเอาจะลงดินอีกแล้วไม่ว่าอะไรที่รักจ๋าเนี่ยมาเนี่ยทำเงี้ยนะนั่งเฉยอย่างเงี้ย มันจะคันจักจี้ใต้ฝ่าเท้านะอย่าไปคิดว่าทำแล้วมันจะได้อะไรสมอยากทำเหอะแล้วจะรู้ไปเองว่าอ๋อเท้าสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็น โรคอาการคันทางเท้าที่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันหายหมดมันไม่เป็นนะผมได้แนะนำลูกศิษย์ลูกหาไปทำกันเยอะแล้วไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้อะไรขุดหลุมดินหลังบ้านสวนสนามหญ้าหน้าบ้านสวนหย่อมหลังบ้านขุดลงไปเอาน้ำเทให้มันขี้เลนหน่อยแล้วเอาเท้าวางลงไปแล้วโกยขี้ขี้เลนที่ขุดออกมาขี้ดินที่ขุดออกมาเนี่ยกลบลงไปนั่งอย่างเงี้ย จะนั่งร้องเพลงฟังเพลงก็ว่ากันไปแค่นี้พอ ทำเดือนละหนึ่งครั้งนะครับทำทุกเดือนแล้วจะรู้สึกว่าโอ้มีความสุขมาก ไปลองแนะนำทำกันดูนะครับใครที่คิดว่าเจ็บป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้นะครับไปลองทำกันดูนะครับบอกใช้ดินปรับสมดุลในร่างกายนะครับวันที่ถ่ายทำนี่คือวันเสาร์ที่สิบเอ็ด สิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ายังไงเรื่องนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ก็ ยิ้มจี๊ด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 ฝากเอาไว้ก่อนนะครับว่าชีวิตเป็นของเหลือน้อยคิดดีพูดดีทำดีมองให้ดีมีแต่ได้ไม่มีเสีย ยิ้มจี๊ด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 นะตัวเองเรารักกันคิดถึงกันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับคิดว่าคงเข้าใจเรื่องนี้นะครับคือเอาเท้าฝังดินเอาดินที่โกยไปกลบเอาไว้ เดือนละหนึ่งครั้งครั้งหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีแค่นี้แล้วมันจะเกิดผลอะไรขึ้น มีแต่สบายกับสบายโรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียนน้อยเพราะปรับสมดุลด้วยกัน ดินมันจะดูดเอาความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปลงดินธรณีดินไปสารพิษจะออกไปฝ่าเท้าสะอาดสวยผิวพรรณผ่องใสนะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ